รู้หรือไม่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเครื่องบินที่บินอยู่น้ำมันหมดกลางอากาศนะครับและเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นจริงๆกับเครื่องบินในยุคปัจจุบันด้วยนะครับเป็นหนึ่ง flight ที่โชคร้ายมากๆเลยและในปี สองพันหนึ่ง นะครับ flight สองสามหกนะครับ Airbus เอ สามสามศูนย์ ที่บินจากโตรอนโตไปที่ลิสบอนนะครับและในห้องของนักบินก็มีการเตือนจากสัญญาณเตือนว่ามีความผิดปกติของระดับน้ำมันนะครับเนื่องจากเครื่องยนต์ทางด้านขวาครับมีการรั่วไหลของน้ำมันออกมานั่นเองซึ่งทางนักบินก็งงครับเพราะว่าเครื่องบินได้ถูกเติมน้ำมันอย่างถูกต้องแล้วตอนแรกนะครับมีแค่เหตุผลเดียวคือถังน้ำมันรั่วนั่นเองแต่เครื่องบินก็ยังบินอยู่เหนือมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับแล้วเครื่องยนต์ทางขวาก็มีการเสียหายแล้วก็หยุดการทำงานแล้วเรียบร้อยเลยในไม่กี่นาทีต่อมานะครับเครื่องยนต์ทางซ้ายก็ดับลงด้วยเช่นกันเนื่องจากน้ำมันหมดนะครับทำให้เครื่องบิน เอ สามสามศูนย์ ลำนี้ครับต้องบินแบบเครื่องร่อนนะครับอยู่ที่ระดับความสูง สามหมื่นสามพัน ฟุตนะครับและก็ต้องยอมรับนะครับว่านักบินก็เก่งมากๆครับสามารถที่จะบินเครื่องบินแบบนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยด้วยความที่ไม่มีน้ำมันครับเขาต้องใช้เครื่อง wind turbine ในการใช้พลังงานสำรองอย่างคุ้มค่าที่สุดเลยดังนั้นนักบินจึงต้องหาสนามบินฉุกเฉินในการลงจอดนะครับในห้องโดยสารผู้โดยสารก็ถูกเตือนให้เตรียมตัวรับแรงกระแทกในการลงจอดนะครับและด้วยสุดยอดกัปตันนะครับคุณโรเบิร์ตพิเช่และก็ผู้ช่วยนักบินนะครับคุณดิกดีเยเกอร์นะครับเขาทั้งสองคนก็ได้นำเครื่องบินนั้นร่อนลงจอดโดยที่มียางระเบิดด้วยครับแต่ก็สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยนะครับและวันนี้ขอขอบคุณคลิปสวยๆจาก Aviation Heaven นะครับและใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด follow ให้กับ Logistics Man ด้วยนะครับสวัสดีครับ